สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับผมมาแล้วครับ EP ที่ 2 ครับของสมเกียรติ จันทรา The Series ของเราครับในฤดูกาล 2025 ครับตอนนี้เราอยู่กันที่สนามออสตินครับสนามประเทศสหรัฐอเมริกาครับอุณหภูมิอากาศ 21 องศาครับอุณหภูมิสนามแข่ง 30 องศาครับสภาพอากาศแบบปลอดโปร่งครับอยู่กันในรอบ Q1 ครับผมซึ่งเราต้องเป็น 2 นักแข่งที่เร็วที่สุดให้ได้นะครับเพื่อเข้าไปสู่ในรอบ Q2 กันต่อไปครับจะได้ลุ้นออกตัวในแถวหน้ากันครับไปครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปพาสมเกียรติ จันทราของเราครับวิ่งกันในรอบ Q1 กันเลยครับ ออกมาแล้วครับหลังจากที่สนามที่ผ่านมาครับสนามแรกครับ home race ที่สนามช้างสมเกียรติ จันทราของเราสามารถจบในอันดับที่ 2 ได้ครับคว้าโพเดียมแรกในการแข่งขัน MotoGP ไปได้เดี๋ยวมาดูสนามนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราใช้ยางเก่า เดี๋ยวเราใช้ยางเก่าก่อนดีกว่าครับไหนๆก็ไหนๆละ แล้วเราไปวิ่งรันแรกด้วยยางเก่ากันก่อนนะครับ ไปครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ออกจากพิษมาครับผมอเล็กรินตามหลังเราอยู่ หันไปมองแวบหนึ่ง มา warm up lap กันหนึ่งรอบครับ warm up กันหน่อยโอ้ยางเย็นมากอะ มาครับผม run แรกครับ โอ้โหดูดิ ดูอเล็กลินดิเร็วกว่าเราเยอะเลยครับทางตรง โอ้โหตรงนี้ บานออกไปนิดนึงครับ ไม่ดีเลยครับ sector แรก เอาจริงคือผมไม่ถนัดอยู่แล้วครับสนามนี้ผมแทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยครับสำหรับสนามออสตินครับ ต้องมาดูกันครับว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่ครับ ดูทางตรงเขาสินะ ไปก่อนครับ อาจจะพูดน้อยนะครับ สนามนี้ค่อนข้างใช้สมาธิสูงมาก เนี่ยขนาดไม่พูดยังบานอะ มารัน2ครับ รอบ2ครับ โอ้บานอีกแล้วครับตรงนี้ ขี่ไปก่อนครับ เวลาดีกว่าเดิมอยู่พอสมควร ไปครับผม ทางตรงครับ สไลด์มา โอ้โห ตรงนี้ลงล้อลอยครับ ลงพื้นรถสะบัดเลยครับ โค้งสุดท้าย มาดูเวลารอบนี้ครับ 2 นาที 2.1 ครับ อันดับ 7 ครับ โอ้ งานยากของสมเกียรติ จันทราแล้วครับสนามนี้ อาจจะไม่ผ่านเข้าสู่รอบ Q2 นะครับเนี่ย เดี๋ยวรอน้ำมันหมดก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนยาง ไปครับผม กลับไปเข้าพิทเปลี่ยนยางกันครับ มาเปลี่ยนยางกันหน่อยครับ ยางหน้าผมจะใช้เป็นยาง soft ครับยางหลังเป็นยาง soft พร้อมกับเดี๋ยวผมจะไปเพิ่มความแข็งของสปริงหน้าหน่อยครับเพิ่มขึ้นมาหน่อยรู้สึกว่าหน้ามันจะยุบง่ายเกินไปครับ มา run สุดท้ายครับ โอ้ไม่พอครับสมเกียรติ จันทราไม่ผ่านเข้าสู่รอบ Q2 ครับผมจบในอันดับที่ 7 ครับอันดับ 1 เป็นราอูเฟอร์นันเดสครับอันดับ 2 ไอโอกุระครับผ่านเข้าสู่รอบ Q2 ครับสมเกียรติ จันทราไม่ผ่านครับโอ้เสียดายครับไปเข้าสู่การแข่งขันกันเลยดีกว่าครับงั้น อยู่กันในรอบแข่งขันครับสนามที่ 2 ครับสนามประเทศสหรัฐอเมริกาครับออสตินอุณหภูมิอากาศ 22 องศาครับอุณหภูมิสนามแข่ง 31 องศาครับสภาพอากาศแบบปลอดโปร่งครับผมโอ้สมเกียรติ จันทราครับสนามนี้ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีครับออกสตาร์ทในอันดับที่ 17 เลยครับสำหรับสมเกียรติ จันทราของเราครับ อันดับ 1 เป็นมาร์ค มาเกสครับเจ้าถิ่นเลยครับผมสำหรับสนามนี้มาร์ค มาเกส อันดับ 2 เป็นฟรานเชสโก บาญาย่าครับแชมป์โลกปี 2022-2023 ครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นยาง soft ๆนี่แหละครับผมในการแข่งขันนะครับเพราะว่าอันดับของเราค่อนข้างที่จะเยอะครับเราต้องรีบบู๊ครับขึ้นมาอยู่แถวหน้าให้ได้ไปครับผมเตรียมตัวทำการแข่งขันครับ ไปครับผมรอสัญญาณธงครับและรอสัญญาณไฟแดงดับครับเตรียมตัวออกสตาร์ท มาร์ค มาเกตออกสตาร์ทจากอันดับ 1ครับบัญญาย่าอันดับ 2ครับดูคติทีมโรงงานออกสตาร์ท 1-2 เลยครับสนามนี้สมเกียรติ จันทราของเราออกสตาร์ทจากอันดับที่ 17 ครับ รอสัญญาณไฟแดงดับ ออกสตาร์ทมาครับสมเกียรติ จันทราครับ เข้าไปข้างในไม่ได้นะเนี่ยตอนนี้ ชลมุนกันมากครับด้านในครับ เข้าในมาครับตอนนี้ขึ้นมาอันดับ 16 ครับ แล้วพยายามไหลมาเรื่อยๆครับ อันดับ 12 ครับตอนนี้สมเกียรติ จันทรา เอาแล้วมีสะกิดกันครับด้านหน้าครับมาโคเบสกี้ล้มลงไปครับ โอ้สมเกียรติ จันทราเข้าไปเกี่ยวด้วยอ่ะ อันดับ 9 ครับตอนนี้ ตามหลังฟาบิโอกวาตาโร่บานออกมาครับ แล้วโดนเตือนครับโอ้ทั้งที่ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะกรรมการ ตกลงมาอันดับ 10 ครับตามหลังฟังโก้โบเบเดลี่ แล้วจะเสียฟังโก้โบเบเดลี่ตรงนี้ ยังอยู่อันดับ10อยู่ครับ แข่งขันทั้งหมด5รอบนะครับผมสนามออสติน โอ้ล้อหลังลอยครับโค้งนี้ แล้วโดนสะกิดกับฟังโก้โมบายลี่อีกแล้วครับ โอ้ยฟังโก้ ตอนนี้เรายังอยู่อันดับ10อยู่ครับ โดนเตือนไป2ครั้งแล้วครับ โดนเตือนอีกแล้วครับ อันดับ10อยู่ครับตอนนี้ โอ้โหโดนดูดิโดนไถครับ แบดบินเดอร์ไถมาครับ ตกลงมาอันดับ11ครับโค้งสุดท้าย โอ้ดูดิบินเดอร์ได้เรียบร้อยครับบินเดอร์ล้มลงไปครับ ดื้อไงบินเดอร์แล้วเสียจังหวะเลยครับโอ้กูด้าแซงขึ้นมา ตกลงมาอันดับ11ครับ สมเกียรติ จันทรา โอ้ดูครับโดนเตือนอีกแล้วครับ น่าจะโดนเตือนอีกแล้วครับ จังหวะไปไถกับโอกุระ ร่วงลงมาอันดับ11ครับ แล้วโดนเตือนไป4ครั้งเลยครับสมเกียรติ จันทรา อาจจะโดนลองแลบนะครับเนี่ยมีความเสี่ยงโดนลองแลบนะครับ โอ้ทางตรงยาวๆครับตรงนี้ ตามไม่ทันจริงๆครับสนามนี้ ดูครับโอ้โหหลุดครับบานออกมา เบรกไม่อยู่จริงๆครับ ตกลงมาอันดับ12เลยครับ โดนมิเกลลิเวร่าแซงขึ้นไป พยายามไล่ดับคืนดีกว่า หรือไม่ก็ ต้องขี่ประคองแล้วครับเดี๋ยวโดนลองแลบครับ ไม่ใช่อะไรหรอก เข้าสู่รอบที่3ครับ ตามมิเกลเลเวราไปครับ มิเกล ก็เริ่มทิ้งเหมือนกัน อันดับ12อยู่ครับ โอ้โหบานอีกแล้วครับ แล้วโดนครับโดนจนได้ครับโดนลองแลบครับสมเกียรติ จันทรา โดนเตือน4ครั้งแล้วโดนลองแลบต่ออีกครับ เข้าลองแลบแล้วครับเข้าเลยครับ โอเคครับผมผ่านมาครับตกลงมาอยู่อันดับ17ครับตอนนี้สมเกียรติ จันทรา ตามหลังโยซาโก้เลยครับ กำลังจะเข้าสู่รอบที่4ครับโอ้ถ้าจบแบบนี้ไม่มีแต้มนะครับสมเกียรติ รอลุ้นข้างหน้าล้มอย่างเดียวแล้วครับ เริ่มเข้ามาใกล้ซาโก้ครับ ตอนนี้อันดับ1เป็นฟรานเชสโก บัญญาครับอันดับ2มาร์ค มาเกสครับอันดับ3มาริก วิยาเลส โอ้โหมีบาร์นิดนึง โยกลึกมาหาซาโก้แต่บาร์ออกมาอีกแล้วครับสมเกียรติ จันทรา โอ้จะเอาครับ ดูหน่อยขอดูหน่อยครับขอดูรุ่นพี่ซาโก้หน่อย โอ้โหดูครับสะบัดเหมือนกันครับซาโก้ ไล่ซาโก้อยู่ โอ้โดนเตือนครับตรงนี้ เข้าลายในไปหน่อยครับ โอ้ล้อหลังสะบัดอีกแล้วครับ เสียบซาโก้ครับ แล้วเสียบเสียบเสียบจริงครับขึ้นมาอันดับ16ครับ เข้าสู่รอบสุดท้าย ต้องรอลุ้นข้างหน้าล้มจริงๆเลยเนี่ย เพราะถ้าจะให้แซงอเล็กลินนี่ค่อนข้างยากเลยครับอเล็กลินนำเราอยู่เกือบ2วิแล้วครับตอนนี้เพื่อได้แต้มเลยครับผม มาครับรอบสุดท้าย ปักของอย่างเดียวครับตรงนี้2วินาทีครับที่อเล็กรินนำเราอยู่ ไม่ล้มเป็นพอครับรอลุ้นข้างหน้าล้มครับ โอ้ดูครับเบรกไม่อยู่จริงๆครับ ไม่ใช่แค่รถเราอย่างเดียวนะที่ไม่ดีครับดูอย่างซาโก้ก็เบรกแล้วล้อหลังลอยเหมือนกันครับรถ Honda ของซาโก้ครับ แล้วโดนเตือนอีกแล้วครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับตอนนี้ โค้งสุดท้าย สมเกียรติ จันทราของเราครับ จบในอันดับที่ 16 ไปครับผมไร้แต้มครับสนามที่ 2 ครับสมเกียรติ จันทราของเรา อันดับ 1 เป็นฟรานเชสโก บัญญาย่าครับอันดับ 2 มาร์ค มาเกสอันดับ 3 มาวริก วินยาเลสครับอันดับที่ 4 เปโดคอสตาครับอันดับ 5 อีเนียบาสเตนินีอันดับที่ 6 คอเก้มาตินครับอันดับ 7 ฟาบิโอ ดิเจนันโตนิโอครับอันดับ 8 ฟาบิโอ กวาตาราโรอันดับที่ 9 ครับฟรังโก โมเบเดลี่อันดับที่ 10 มิเกล โอลิเวราครับผม ตอนนี้คะแนนของเราครับร่วงลงมาอยู่ในอันดับที่ 5 ครับตามหลังมาร์ค มาเกสอยู่ 25 คะแนนครับอันดับ 2 เป็นฟรานเชสโก บัญญาย่าครับตามหลังมาร์ค มาเกสอยู่ 20 คะแนนครับอันดับ 3 เป็นฟาบิโอ ดิเจนันโตนิโอครับอันดับ 4 เป็นเปโดคอสตาอันดับ 6 อีเนียบาสตินินีครับอันดับ 7 มาวริก วิญญาเลสอันดับที่ 8 มิเกล โอลิเวราครับถือว่าเสียหายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับสำหรับสมเกียรติ จันทราครับแต่ร่วงลงมา 3 อันดับเลยนะสำหรับสนามต่อไปครับจะทำการแข่งขันกันที่สนามลูเซลอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับประเทศกาตาร์นั่นเองครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม94gamingz กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ